เนื่องในวาระขึ้นปีใหม่พุทธศักราช2563ข้าพเจ้าขอถือโอกาสนี้อำนวยพรความสุขและความปรารถนาดีแก่ทุกทุกท่านขอให้มีกำลังกายกำลังใจและสุขภาพที่แข็งแรงสติปัญญาผ่องใสมีศรัทธา และความสำนึกในการประพฤติและดำรงตนในกรอบของความดีงามถูกต้องและพอเหมาะพอควรมุ่งมั่นที่จะร่วมกันสร้างประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติและส่วนรวมในการทำงานใดๆก็ดีย่อมต้องมีความผิดพลาด ความบกพร่องเกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมดาหากความบกพร่องนั้นนำไปสู่การเรียนรู้ที่จะแก้ไขปรับปรงุงข้อผิดพลาดหรือข้อบกพร่องที่ผ่านมาให้กลายเป็นบทเรียนแก่ตนเองผู้อื่นและส่วนรวมสิ่งนั้นจึงจะเรียกว่า เกิดการเรียนรู้หรือเกิดบทเรียนทั้งนี้ประสบาการณ์และสติปัญญาตลอดจนความรู้ความสามารถที่จะนำมาใช้เป็นเครื่องกำกับตนเองไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดหรือบกพร่องซ้ำอีกอันจะอำนวยให้บังเกิดผล อนาคตที่เหมาะสมเหมาะควรน,นั้นคือการบังเกิดขึ้นของความเจริญและความเป็นมงคลอย่างแท้จริงขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือพร้อมด้วยพระบาร,รมีแห่งพระบาทสมเด็จพระบร,รม นักกาธทิเบตมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถะพิษรจงปกป้องคุ้มครองให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญและความเป็นมงคลตลอดพุทธศักราช2,563นี้และตลอดการทุกเมื่อไป สมเด็จพระประเมธระรามาธิบดีศรีสินพระมหาวชิราลงกรณ์พระวชิระกล้าวเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชระสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีพระราชทานบัตรพระราชทานพรปีใหม่ประจำปีพุทธศักราช2563แก่ปวงชนชาวไทยด้านหน้าของบัตรพระราชทานพรปีใหม่มีตราประจำพระราชวงศ์จัก,กรีอยู่กึ่งกลาง ด้านล่างเป็นตราพระปรมาพิไทยวปรและตราพระนามาพิไทยสอทอเมื่อเปิดบัตรพระราชทานพรด้านขวามีพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีใต้พระบรมฉายาลักษณ์ระบุพระปรมาพิไทยพระบาทสมเด็จพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระนามาพิไทยสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชระสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีส่วนด้านซ้ายมีข้อความว่าพระราชทานพรปีใหม่พศ2563พร้อมทั้งทรงลงพระประมาพิไทยและพระนามาพิไทย